สวัสดีทุกคนเมื่อนี้เขาจะไปงานวันเกิดเอื่อยเนาะนี่หลังจากเขาแต่งตัวแล้วเขาก็มาซื้อเค้กนี่เขาห้สร้างเปนเขียนัง่วะฮิปเนาะซื้อเอื่อยเนาะนี่หลังจากซื้อแล้วเขากับจะไปเซอร์ไพรส์อเอื่อยเฮาเนาะบอกเลยว่าง,งานนี้คนหลายเลยทุกคนหลังจากนั้นเขาก็มาหอดงานเนาะบอกเลยว่าคนโคตรลายเลยทุกคนนี่คู้ซาหลายๆนี่ตันนี้ผู้ซาเพิพ่นเย็นเบียร์กินหนิน,นะทุกคนนี่ นี่ผู้ชายงามนี่บอกเลยว่าคนในงานหลายเลยทุกคนอาหารก็หลายทุกคนมีของแสบๆนี่ทุกคนช่วนี้เค้กเนาะนี่เค้กมีหลายกอนหาหกกอส่วนของข่อยสีทะเลนี่ได้ทุกคนเด้่วนสีบัวนี่ก็งามสีดำนี่ก็งามนี่มีหลายกอนี่ส่วนนี้จะของวันเกิดได้งามงามนี่อุ้มดูมันจะของวันเกิดเอื่อยข่อยเองนี่งามบ่ทุกคนนี่คนมางานหลายทุกคนมวนมวนมวนมาเนี่ย นี่มาเบิเร์นเคดใกล้ๆนี่ทุกคนซื้อไวฮิปนี่วันที่18ปดเดือนสบิบเอ็ดสองพันสี่สี่คบหอบสามสิบหกปีเผาแล้วอุ้ลมลูกนป

Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.

เป็นสาวรักครอบครัวสมารถดวลจะเลนในหน้าท <Hai S 1> <K> ี่การงานเนี่ยิส่วนตัวมันเลยนันดวลกันดวดกันทงานทำงานนีเนื้อในลูกสุดๆนี่นนย่าๆเกเองนมาเลยมามาเลยมานี่ยพอดีพอดีพอดีนี่นี่นี่

ไปไหนให้ <laughs> ừ,

มามาตับจอบกมาใหหนอยไหม,ม,มเรามาจุ่มหาเรล้าเดี๋ยวกินตอนถักเป็นเนเดอร์เนี่ยเป็นอย่างงี้ให้